ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องตัวประกอบเฉพาะนะครับแล้วก็ตรงกับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับคำสั่งก็คือตอบคำถามต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งครับตัวประกอบของ สิบแปด มีกี่ตัวอะไรบ้างนะครับ มี คำว่ากี่ตัวนั้นเดี๋ยวเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราค่อยมาหาว่า มีจำนวนใดบ้างก่อนนะครับ การหาตัวประกอบนะครับของ สิบแปด ก็ต้องหาทีละคู่นะครับมี หนึ่ง ก็ต้องมี สิบแปด นะครับคู่กันเพราะหนึ่งคูณกับ สิบแปด ได้เท่ากับ สิบแปด ครับ ข้อต่อไปก็ใช้ สอง ได้นะครับเพราะ สอง เป็นจำนวนคู่ สอง คูณจำนวนใดหนอได้ สิบแปด ก็ สอง คู่กับ เก้า นะครับ ต่อไปครับสาม อ่า สามหาร สิบแปด ได้ลงตัว สาม คูณจำนวนใดหนอก็คือ สาม คูณกับ หก นะครับ ระหว่าง สาม กับ หก นะครับที่เหลือก็มี สี่ กับ ห้า แต่เนื่องจากว่า สี่ กับ ห้า นั้นไม่สามารถหาร สิบแปด ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ใช่ตัวประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแค่นี้ครับหมดแล้วครับ มีทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก จำนวนด้วยกันนะครับ หก ตัวด้วยกัน แล้วก็มาเติมครับมี หก ตัวนะครับ ต่อไปคำถามคำถามที่สองนะครับยังอยู่ในข้อที่หนึ่งแต่เป็นคำถามที่สองนะครับ ตัวประกอบเฉพาะของ สิบแปด มีกี่ตัวอะไรบ้าง คำว่าตัวประกอบเฉพาะนะครับ หมายความว่า ตัวประกอบที่ เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถหาร สิบแปด ลงตัวแล้วก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะเราก็ย้อนกลับไปดูครับคำตอบในบรรทัดแรกที่เราหามาได้นะครับ จำนวนที่ เป็นจำนวนเฉพาะก็คือ สอง กับ สาม นะครับ เพราะความหมายของจำนวนเฉพาะก็คือต้องมีตัวประกอบเพียง สอง ตัวคือ หนึ่ง กับตัวของมันเองนะครับ ได้แล้วนะครับก็มาตอบครับ มี สอง ตัว คือ สอง กับ สาม นะครับข้อต่อไปข้อสองนะครับตัวประกอบของ สี่สิบเอ็ด มีกี่ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมี กี่ตัวนี้เว้นไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาก่อนว่าอะไรบ้างนะครับ คือ ขออภัยข้อหนึ่งนี้ตก คำว่าคือไปนะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงครับ อ่าโอเคครับทีนี้มาต่อข้อสองครับตัวประกอบของ สี่สิบเอ็ด มีกี่ตัวอะไรบ้างนะครับ อ่าแน่นอนครับคู่แรกก็ต้องมีหนึ่งกับตัวของมันเองก็คือหนึ่งกับ สี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าแล้วก็ลองหาดูครับ ถ้านักเรียนหาได้รอบคอบจะเห็นว่าไม่มีนะครับ สี่สิบเอ็ด นั้นมีตัวประกอบแค่สองตัวครับคือหนึ่งกับ สี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นก็จะตอบได้ว่ามีแค่สองตัวนะครับ ต่อไปครับตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบเอ็ด เนื่องจากว่า สี่สิบเอ็ด นั้น มีตัวประกอบเพียงสองตัว เพราะฉะนั้น สี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้าข่ายนะครับเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบเอ็ด ก็มีแค่ตัวเดียวครับ ก็คือ สี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ นะครับ ก็ตอบได้ละ มีหนึ่งตัว คือ สี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปครับข้อที่สามนะครับ ตัวประกอบของ แปดสิบเจ็ด มีกี่ตัวอะไรบ้าง อ่ามี อ่า กี่ตัวนั้นเว้นไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ไปหาครับ อ่าคู่ที่หนึ่งครับแน่นอนครับต้องเป็น หนึ่ง กับ แปดสิบเจ็ด นะครับหนึ่งกับตัวของมันเองครับ ต่อไปครับจำนวนที่สองครับสองไม่ได้นะครับเพราะว่าสองเป็นตัวจำนวนคู่นะครับไม่สามารถหาร แปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจำนวนคี่ได้นะครับ หารก็ลองไปดูแม่สามนะครับถ้าจำเทคนิคได้นะครับ ให้ใช้ผลรวมของเลขโดดครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าถูกไหมครับสิบห้านั้นจะหารด้วยสามลงตัวเพราะฉะนั้น แปดสิบเจ็ดนะครับแปดสิบเจ็ดก็ต้องหารด้วยสามลงตัวนั่นหมายความว่าสามก็ต้องเป็นตัวประกอบของแปดสิบเจ็ดด้วยนั่นเองครับ ทีนี้ลองหารดูครับว่าสามจะคู่กับจำนวนใดนะครับ แปดสิบเจ็ดหารด้วยสาม สาม สอง หกนะครับลบกันเลยสอง หนึ่ง เจ็ดลงมาสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดอ่ะลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นสามคู่กับยี่สิบเก้านะครับ คู่ที่สอง เขียนยี่สิบเก้าตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเคลียร์หน้าจอนะครับ ระหว่างสาม ไปจนถึงยี่สิบเก้าก็มีอีกหลายจำนวนครับ แต่ว่าไม่สามารถหารแปดสิบเจ็ดได้ลงตัว นะครับนั่นหมายความว่าตัวประกอบของแปดสิบเจ็ดก็มีแค่ สี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือมีหนึ่งมีสามมียี่สิบเก้าแล้วก็มี แปดสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับ ตัวประกอบเฉพาะของแปดสิบเจ็ดมีกี่ตัวอะไรบ้างนะครับเราก็ย้อนกลับไปดูครับ จำนวนที่ สามารถหารแปดสิบเจ็ดลงตัวและก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ ก็ได้แก่ตัวแรกนะครับคือสามครับ ตัวที่สองครับยี่สิบเก้าครับ ก็ตอบครับมี สองตัว คือ สาม แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะครับ ต่อไปครับตัวประกอบของ สองร้อยสิบ มีกี่ตัวอะไรบ้าง อันนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความรอบคอบนิดนึงนะครับ มี กี่ตัวไม่ทราบตอนนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ เราไปหาก่อนนะครับ โดยการหาตัวประกอบของ สองร้อยสิบ ก็เหมือนเดิมครับ หาทีละคู่ครับ ได้หนึ่ง ก็ต้องได้คู่ของมันคือ สองร้อยสิบ นะครับขอเว้นไว้เยอะๆก่อนคนละบรรทัดเลยนะครับ ต่อไปครับคู่ที่สองครับอ่าสองต้องได้แน่นอนนะครับ เพราะสองเป็นจำนวนคู่นะครับ สามารถหาร สองร้อยสิบ ลงตัวนะครับ เพราะ สองร้อยสิบ ก็เป็นจำนวนคู่นะครับ สองคู่กับจำนวนใดหนอนะครับ ถ้าใครคิดในใจไม่ได้ก็ลองตั้งหารดูนะครับ สองคู่กับ หนึ่งร้อยห้า ครับ ต่อไปครับสาม อ่าลงตัวแน่นอนนะครับสามคู่กับจำนวนใดหนอ สามคู่กับ เจ็ดสิบ ครับ เจ็ดสิบคูณสามได้ สองร้อยสิบ นะครับ ต่อไป สี่ไม่ได้ นะครับ ห้า อ่า ห้าได้ ห้าคู่กับจำนวนใดหนอนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ลองทดดูนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับ ลบเหลือ หนึ่ง ดึงศูนย์ลงมา ห้า สอง เป็น สิบ นะครับ ห้าคู่กับ สี่สิบสอง นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปหาคู่ต่อไปอีกนะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังมีอีกหลายคู่นะครับ อ่าหกได้หรือเปล่านะครับอ่าลองหารดูนะครับ สองร้อยสิบ นะครับ หารด้วยหก หก สาม สิบแปด ลบกันเหลือ สาม ดึงศูนย์ลงมา หก ห้า สามสิบ อ่ะหกได้นะครับ หก คู่กับ สามสิบห้า นะครับ ต่อไป เจ็ด เจ็ด ได้ไหมเอ่ย นะครับ อันนี้น่าจะได้นะครับ สองร้อยสิบ นะครับ หารด้วยเจ็ดนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็ต้องรับศูนย์นะครับ ฉะนั้น เจ็ด หารได้นะครับ เจ็ด คู่กับ สามสิบ นะครับ ต่อไปครับ อ่า แปด ได้ไหมนะครับ มีบางคนสงสัยไม่มั่นใจก็ลองตั้งหารได้นะครับ เดี๋ยวขอขยับตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ สองร้อยสิบ นะครับ หารด้วยแปด แปด สอง สิบหก นะครับ ลบกันเหลือห้านะครับ ดึงศูนย์ลงมา อันนี้ไม่ลงตัวแน่นอนนะครับ หารแปดไม่ได้นะครับ ต่อไป เก้า เก้า ได้ไหมเอ่ยนะครับ อ่า เก้า ไม่ได้นะครับ ขอข้ามมาเลยนะครับ ที่ได้คือ สิบ ครับ สิบนะครับจะคู่กับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับสิบเอ็ด นะสิบเอ็ดได้หรือเปล่า สิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ดลบกันเหลือ สิบดึงศูนย์ลงมาสิบเอ็ดคูณจำนวนใดหนึ่งร้อยไม่มีสิบเอ็ดไม่ลงตัวครับ สิบสองอ่าสิบสองล่ะนะครับ ลองดูก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ลงนะครับ อ่าข้ามเลยดีกว่านะครับ จำนวนที่ได้ครับคู่ต่อไปครับสิบสี่ครับ สิบสี่ หนึ่งเป็นสิบสี่ครับลบกันเหลือเจ็ด ดึงศูนย์ลงมาสิบสี่คูณจำนวนใดหนอได้เจ็ดสิบ สิบสี่ ห้าครับห้า สี่ ยี่สิบ ศูนย์ทดสอง ห้า หนึ่ง ห้าทดสอง เจ็ดสิบลงตัวครับสิบสี่คู่กับ สิบห้านะครับ ชนกันพอดีนะครับสิบสี่กับสิบห้านะครับ ระหว่างครึ่งบนนะครับสิบสี่นะครับครึ่งล่างได้สิบห้านะครับ ก็ครบละอ่านับจำนวนครับ มีด้วยกันทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้างล่างก็ต้องอีกแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมด สิบหกตัวด้วยกันนะครับนี่คือตัวประกอบ ของ สองร้อยสิบนะครับ ต่อไปครับคำถามต่อไปตัวประกอบเฉพาะของสองร้อยสิบมีกี่ตัวอะไรบ้าง ตัวประกอบเฉพาะนะครับของสองร้อยสิบ ก็ย้อนกลับไปดูครับในบรรทัดแรกคำถามแรกที่เราหาได้นะครับ ได้แก่สองนะครับจำนวนแรกสาม ห้า เจ็ด บรรทัดที่สองมีไหมเอ่ย ที่เป็นจำนวนเฉพาะไม่มีนะครับหมดแล้วงั้น ตัวประกอบเฉพาะของสองร้อยสิบก็มีอยู่ สี่ตัวครับ คือ สอง สาม ห้า เจ็ดนะครับสี่ตัวด้วยกันนะครับ จบนะครับข้อที่หนึ่ง